ไปเจ็ดนำไปชนะครับบังซีตีติดครับ เชลชุมพรขึ้นมาลูกนี้บีบเลยครับ พี่พนมเคาะลูกครับยังไงยังไงบางซีครับต้องตีครับลูกนี้ครับ สงครามยังไม่จบครับ ไปเจ็ดนำไปชนะครับบังซีตีติดครับ นี่ครับ เชลชุมพรขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับ ยกขึ้น มาลูกนี้ครับเปลี่ยนครับ บางซีครับตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับลูกนี้ครับใบที่สองครับ ลูกแรกใส่คาไปเลยครับ อันที่สองยกขึ้นมาลูกนี้เคลียร์เฉยๆเปลี่ยนครับ ถือว่าดีครับเปลี่ยนเกมไปได้ฮะ เชลชุมพร ขึ้นไปสุดท้ายจะอยู่ตรงไหนครับนี่รับเป้าเลยครับ โอ้โหถ้าเป้าขึ้นนี่โอกาสที่อาร์ตพิจิตรจะได้สองแต้มนี่มีสูงครับ นี่ครับลูกทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมครับเป็นลูกของอาร์ตพิจิตรครับ บางซีครับ ยกขึ้น มาลูกนี้นี่ครับเปลี่ยนครับ โอ้โหเกือบไปครับดีเป้าไม่ขยับขึ้นสูงครับ เปลี่ยนหรือเปล่าครับน่าจะเปลี่ยนครับ อาร์ตพิจิตรก็ต้องเข้าครับนะครับ เพราะลูกในมือเป็นรองครับ อ่าครับออกมือมาก่อนครับสามหน้ากับสามหลังครับมาดูพี่พนมครับจะทำยังไงครับ พนมพิษณุโลกครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ต่ำครับ จะต้องขึ้นบล็อกนะครับ ว่าตีผิดไปนี่โดนสวนคืนแน่ครับถึงเกมเลยครับ วันนี้เต็มที่แค่สิบครับพี่นมบอกครับ ยกขึ้นมาลูกนี้เปลี่ยนครับ ดูน้องแฟรมครับตีโดนเพื่อรับหนึ่งครับ ยกขึ้นมาใส่ขาหรือเปล่าครับเอาครับได้แค่หนึ่งครับ เหลืออยู่ใบเดียวตีไม่ได้ครับเพราะ ทางวังโบราณในคุมอยู่สองใบในมือครับ ครับขึ้นมาเก็บแต้มที่สองครับน้องแฟรมครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ได้แค่หนึ่งครับไม่ถึงฮะ